สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องคนที่สั่งต้นมันจากผมไปเนาะ นี่แหละครับก็ตอนนี้ก็ตัดได้หลายแล้วครับ ตอนแรกว่าสิส่งแต่งแต่หมู่บ้านนี่ครับ แต่ว่ากล้องพึ่งถึง กล้องมาฮอดเมื่อคืนนี่ครับกล้องฮอดวันที่16มันก็เลยได้พึ่งแพ็คยามเมื่อคืนครับนี่ครับ ก็เริ่มตัดไว้แล้ว ผมก็ซุ่มหนึ่ง นี่ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคนที่ซื้อนะครับ ขอบคุณคนที่โอนเงินมาให้นะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มแพ็คได้หลายแล้วครับนี่ ก็สิเริ่มส่งจักหน่อยแล้วครับ ส่งชุดแรกนะครับ ชุดนี้ประมาณ100กล่องครับ แต่ว่า อีกที่พันได้แพ็คอีกประมาณ300กล่องครับ รอบนี้ส่งไปประมาณ400กว่ากล่องครับ ต้องขอบคุณคนที่ โอนเงินมานะครับ ตอนนี้ผมปิดรับออเดอร์ชั่วคราวแล้วครับ ขอปิดรับออเดอร์ชั่วคราว ขอเคลียร์ชุดนี้ให้มันแล้วก่อนครับ นี่ครับ แล้วก็มี ตอนมีคนหนึ่งเนาะมาเม้นในคอมเมนต์ผมว่ารวยกว่าทำมันก็ขายยอดนั่นแหละครับว่าซั่นเอ้า ให้ผมถามนะครับ ที่ผมส่งไปนี่แม่นมันบ่ครับ หรือว่าผมส่งบักพร้าวไปเนาะ มันซุนี้มันบ่ได้เฮ็ดบ่ครับ แม่นบ่ก็ต้องขออภัยเด้อครับ สำหรับ ก็แล้วแต่เพิ่นสิคิดแหละครับ เพราะว่า ต้นมันที่ผมได้มาผมก็ได้มาส่ำนี้เนาะสิผมส่งต้นส่ำแขนมันก็เป็นไปบ่ได้ นะครับ ก็ต้องขออภัยนำสำหรับคนที่ได้ต้นน้อย แต่ว่ารอบนี้มีแต่ต้นงามๆครับนี่ รอบนี้งามอีหลีครับ ยอดแทบสิบ่มีเพราะว่า ยอดรอบนี้คัดออกหลายครับ คัดออกหลายขนาดยอดรอบนี้นี่ครับ นี่ครับ รอบนี้เบิ่งคนไผสิไปทางใดแหน่ก่อนรอบแรก เพราะว่า มีคนสั่งเข้ามานี่400กว่ากล่องแล้วครับอ้าวเด็ก ออกกล่องนี่ มันก็ติดชื่อผู้เดียวกันบ้าติ
ฮะ
มีส่งไงมาหม้องเก่าตินี่
มีการร้อนแล้วครับพี่น้อง ยังไง
นี่ครับไปน้องบุญมาก โคราชครับ
ฮะ สาดอยู่ดิล่ะ
อันนี้ไป
สาดอยู่ แท้บ่
ไซโยกาญจนบุรี อันนี้เป็นประจักษ์ศิลปาคารอุดรครับ ส่วนกองนี้ไป ภูไซอุบลราชธานี อันนี้ไปปะคำบุรีรัมย์ครับ กองนี้ไปบรบือมหาสารคาม กองนั้นไปนิคมคำสร้อยมุกดาหารครับ กองนี้ก็ประจักษ์ศิลปาคาร อันนี้ไซงามกำแพงเพชรครับกองนี้ กล่องนี้ไป กุสุมานสกลนคร อันนี้ไปอำเภอโพไซอุบลราชธานีครับ หลายครับนี่รอบนี้ประมาณเกือบ100กล่อง สำหรับปีหน้าผู้ใดสนใจก็ขอไปติดต่อ หม้องที่ผมส่งไปได้นะครับ มันก็สิมีอยู่ดอก
เอ้ยแม่ไม่ใช่
ปีหน้าเพิ่นก็น่าสิได้แบ่งพี่น้องอยู่ดอกครับ หรือผู้ใดอยู่พื้นที่ใกล้เคียงที่ผมถ่ายเนาะ ถ้าสนใจปีหน้าก็เข้าไปหาเพิ่นได้ครับ อันนี้ไปสุพรรณครับ หนองยาไซสุพรรณบุรี กองนี้ไปหนองวัวซอครับนี่ อันนี้ไป
100 อืม
หนองบุญมากครับโคราช อันนี้ไปหนองบัวระเวครับเนี่ยครับกับตอนนี้ก็พยายามเร่งเต็มที่แล้วครับก็สิเริ่มส่ง สำหรับ พี่น้องผู้คนใดเนาะที่สั่งกล่องจากผมไปแล้วนะครับ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่สั่งกล่องจากผมไปบางคนอาจสิสั่ง3กล่องหรือ10กล่องสิเนาะ บางเทื่อของมันอาจสิไปบ่พร้อมกันนะครับต้องขออภัย นะครับแต่ว่าตอนส่งอะผมได้ส่งไปพร้อมกันอยู่ แต่ว่าเวลาขนขึ้นรถเนาะ สมมุติผมติดกล่องนี้8กล่องนี่นะครับนี่ เวลาขนขึ้นรถคือมันสิคะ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 กันไป แล้วก็เวลาพนักงานเขาคีย์ขนลงรถคีย์นี่ข้อมูลนี่ มันก็สิคะกันออกอีกนะครับ ป่านนี้ มื้อหนึ่งเขาเจ้าคีย์ได้ส่ำใดเขาเจ้าก็สิเอาขึ้นรถไปส่ำนั้นนะครับ ถ้ามันเต็มรถเขาเจ้าก็เอาไปส่ำนั้นที่เหลือก็สิตกค้างอยู่ไอ้ช็อปเขาเจ้า นะครับก็ต้อง ทำความเข้าใจหม้องนี้นำเพราะว่ารอบก่อนมีคนโทรเข้ามาถามนะครับบอกว่าสั่ง3กล่องเข้ามา2กล่องเข้ามากล่องหนึ่งก่อน นะครับต้องทำความเข้าใจหม้องนี้นำมันก็สินำก้นมาแหละครับ สมมุติ สั่งมื้อนี้เนาะครับมันก็สิเข้ามื้อนี้เข้ากล่องหนึ่งมื้ออื่นอาจสิเข้า2กล่องสำหรับคนที่ส่ง3กล่องนะครับ นี่ครับรอบนี้มีแต่ท่อนงามๆเลยครับนี่ สำหรับปีหน้าพี่น้องผู้ใดสนใจเนาะที่ยังแบบว่าปีนี้บ่กล้าโอนเงินมาย้านถูกโกงย้านถูกตั๋วย้านผมบ่ส่งให้ นะครับกับ หรือว่าถ้าท่านอยู่พื้นที่ใกล้เคียงที่ผมถ่ายเบิ่งเมื่อกี้เนาะมันก็ผมก็ส่งไปทั่วประเทศแล้วล่ะสามารถไปติดต่อซื้อต้นพันธุ์จากนำเพิ่นได้นะครับ นี่ครับส่งไปหลายหม้องแล้วล่ะ พี่น้องสามารถไปติดต่อซื้อต้นพันธุ์จากเพิ่นได้จากพวกคนที่ผมส่งให้ไปนั่นล่ะปีหน้าก็ไป เข้าไปถามเพิ่นเบิ่งครับ เพราะผมก็ แบ่งไปหลายแล้วครับปีนี้เกือบ1,000กล่องแล้วครับนะรอบนี้รวมรอบนี้นำน่าสิทะลุเกิน1,000กล่องเนาะครับ ขอบคุณคนที่โอนเงินมาขอบคุณคนที่อุดหนุนนะครับ นี่ครับเบิ่งของแท้แน่นอนครับ ใบยังเขียวๆอยู่เลยครับ นี่ครับสังเกตบางตาที่จัดเลยครับ เกษตรศาสตร์80ของแท้แน่นอนครับ บ่ต้องย้านว่าเป็นของปลอม บ่ต้องย้านว่าโอนเงินมันมาแล้วผมบ่ส่งนะครับ ผมส่งของแน่นอนครับ รอบนี้นะครับลูกค้าคนที่ผู้ใดที่โอนเงินมาแล้ว ถ้าฮอดวันจันทร์หน้านะครับถ้าฮอดวันจันทร์หน้ายังบ่ได้ให้โทรกลับมาหาผมนะครับหรือว่าถ้ายังได้บ่ครบ เพราะว่ามัน400กล่องมันอาจสิมีตกหล่นเดี๋ยวผมสิเช็คให้ นะครับถ้า ยังบ่ได้หรือว่าถ้าผมเฮ็ดตกหล่น ผมก็สิส่งไปให้เพิ่มหรือว่า สิคืนเงินให้นะครับ บ่ต้องห่วงครับ ผมบ่มีโกง นะครับผมก็คนเฮ็ดไร่คือกันเนาะก็เข้าใจพี่น้องนะครับ อันนี้นะครับต้นที่ผมชำ แตกตาหลายแล้วครับเริ่มสิป่งขึ้นมาหลายแล้ว นั่นนะครับที่เขียว ต้นที่ผมชำสองข้อตาครับเริ่มสิ แตกขึ้นมาหลายแล้วพุ่นน่ะ นี่ครับตอนนี้ก็ถารถเข้ามาขวางรอบแรกครับนี่ อันนี้สิประมาณ100กล่องครับรอบแรก แล้วก็สิ เทสมาแล้วมื้อนี้แหละครับ400กล่องเลยพอเมื่อคืนกล่องมาฮอดก็โอ้เกือบทุ่ม2ทุ่มแล้วครับก็เลยพากันแพ็คได้ส่ำนี้ มื้อนี้ก็สิพากันแพ็ค เร่งเต็มที่แต่ตอนนี้ขอปิดรับออเดอร์จักคราวก่อนนะครับขอเคลียร์รอบนี้ให้มันแล้วก่อน นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง กล่องที่แพ็คแล้วเนาะ นี่ครับรอบนี้ ต้นงามครับท่อนงามอีหลีเพราะว่าต้องขออภัยคนที่ได้ไปรอบก่อนนะครับเพราะว่ารอบก่อนผมก็ได้มาต้นส่ำนั้นล่ะ ผมได้มาต้นส่ำนั้นผมก็เลยได้แบ่งส่ำนั้นเอากล่องนี้ได้นี่กล่องที่ติดซื้อผิดนี่ครับ ว่าต้นมันสิเป็นจั่งใดกรีดให้เบิ่งเลยครับพอดีหมู่วานบ่ได้ถ่ายรูปตอนแพ็ค นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ซุมนี้มันเป็นแถมนะครับนี่ อันนี้สิเป็นแถมนะครับ แต่ว่าข้างในกล่องสิประมาณนี้รอบนี้เกือบเต็มกล่องครับมีแต่ลำนี้เลย แล้วงามๆนะครับนี่ งามกว่าทุกรอบนะครับรอบนี้ ต้นงามกว่าทุกรอบ นี่ต้นยังสดๆอยู่เลยครับ นี่อีกหนึ่ง นี่ครับ มันยังใสๆเพราะว่าอันนี้เนื่องจากมันแห้งก็ตัดยามมื้อเช้าแพ็คยามมื้อแลงนะครับ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยครับยังเปียกๆอยู่เลย นะครับแต่มันยังต้นงามครับรอบนี้ งามทุกกล่อง นะครับ พี่น้องผู้ใดยังบ่มั่นใจว่าผมสิส่งอีหลีบ่ หรือว่าจั่งใดก็นี่ครับถ้าอยู่ใกล้พื้นที่ตามที่ผมส่งไปที่ผมให้เบิ่งเมื่อกี้เนาะ ปีหน้าก็สามารถไปติดต่อซื้อพันธุ์นำเพิ่นได้ครับ ไปขอแบ่งนำเพิ่นได้ อ๋อนี่ของผมก็ยังส่ำนี้แหละตอนนี้ เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเร่งแพ็คเร่งคีย์ข้อมูลให้ เพิ่นให้มันแล้วก่อนเดี๋ยวมันสิบ่ทันส่งมื้อนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ยากผมก็ยากหลายอย่างกว่าสิส่งได้ กว่าสิเฮ็ดแล้วนะครับ เอาแล้วคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ